ทุเรียน ครั้งแรกนะคะ กินทุเรียนครั้งแรกในปีนี้นะคะ โอเค สวยมาก นิ่มพอดี พอดีนะคะ แกะเบิ่ง แกะเบิ่งสิได้จักพู อันนี้โลละ150 บาทเด้อค่ะ ว้าว เห็นอันเขาเจ้าขายโลละ โอ้ บ่แม่น เขาเจ้าขายสามพู 200 อันนี้ 220 สิได้จักพู จริงๆ แล้ว เวลาเราซื้อทุเรียนกินนะคะ จากที่คนเคยขายทุเรียนเนาะ ซื้อแบบเป็นหน่วยดีกว่าซื้อแบบใส่โฟม 220 คุ้มไหม เธอว่าคุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มอยู่นะ ได้เยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กับ
แต่ว่าพูไม่ใหญ่
เอ้า ก็หน่วยน้อยเนาะ แต่ว่าก็โอเคเด้